โอ้แสดงความดุดันเลยตั้งแต่เริ่ม
นี่ในความยิ่งใหญ่ของคนไทยเรา
ใช่แล้ว
อ้าวแนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นักมวยก็คือคุณ
คุณ
สามกอเกียรติกรุงเทพครับ
สามก่อ
สามกอ
นะฮะ
ชื่อดี
แล้วทางนี้ก็โค้ชครับโค้ชครับ
ชันศักดิ์มงสุรินครับ
นี่นะครับอดีตแชมป์เวทีลุมพินี3รุ่นปัจจุบันนี้คือแชมป์ประเทศไทย135
ค่ะ
ปอนด์นะฮะรุ่นไลท์เวทเพราะฉะนั้นเรื่องถือว่าสุดยอดมวยไทยในทางด้านนี้
โอ้ สามกอนะ
นะฮะแต่วันนี้รู้สึกจะมาผิดที่หรือเปล่าปกติลุมพินีใช่ไหมฮะราชดำเนินใช่ไหมฮะ
โอ้โหวันนี้
อันนี้ชิงร้อยชิงล้านเวทีสามชาติ
น่าจะดูผิดหน่อย
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้เจอกันนะว่ามีเตะแน่นอนมีเข่ามีศอกแน่นอนเลยละครของเราวันนี้จะเป็นแนวสืบสวน
ๆค่ะ โอ้
ลึกลับ
ว้าย
ฆาตกรรมโอ้ยน่ากลัวขนาดนั้นเลยแม้วันนี้จะมีแต่โหดๆนะฮะเหี้ยมๆมาจากหนังสือของคุณหญิงคุณหมอ
น่ากลัว โอ้โหมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ แพทย์หญิงคุณหมอ
พรทิพย์
อ๋อคุณหมอพรทิพย์
สืบจากศพ
โอ้ยน่ากลัวมากอ่านแล้ว
เห็นไหม มีเรื่องราวต่างๆอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
ดูแล้วนะอ่านแล้วขนลุกเกลียวเลย
ขนลุกขนแม่เกลียวเลยวันนี้จะมาเป็นละครเขาสืบจากศพ
สืบจากศพ ใช่
ไม่พอเพียงสำหรับเรา
น่ากลัวกันนั่นอีกนี่ขนเตรียมลุกแล้วค่ะขนเตรียมลุก
น่ากลัวกันนะครับ เขาสืบจากศพใช่ไหม เราสืบจากกบ
อุ้ยขนนอนเลย แหมไม่น่ากลัวเลยสืบจากกบ
อ้าวน่าดูน่าชมมากเลยสืบจากกบครับเชิญ
อ่ะ
เพิ่งเตือน
มันตื่นจริงนะ
หน้าตางวงเงียเชีย เป็นคนรวยอย่างนี้แหละ ตื่นสายก็ไม่มีใครว่า รวย วันนี้ไปกินข้าวเย็นที่ฮ่องกง
ไง
กลับมาก็พาเมียไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่น เมื่อวานใช้เงินไป3 ล้าน ซื้อเสื้อในให้เมีย3 ชุดฝังเพชรทั้งชุด ต้องพกโน้ตบุ๊กอยู่ประจำเปิดยังไงล่ะเนี่ยฮะ คนเรานี่เนาะรวยแต่โง่เนาะ มันเปิดตรงไหนวะเนี่ยฮะ ขอบใจเองมากเว้ยคนใช้ที่บ้าน ขอบใจเองมากเลย โอ้ ดัชนีดาวโจนส์หุ้นขึ้นเยอะเลยเนี่ย ซื้อไว้เยอะเหมือนกันเนี่ยดูหุ้นห้างเสงที่ฮ่องกงสิ โอ้ เดือนนี้กำไรเยอะ ไปดูที่ญี่ปุ่นที่นิเคอิ รวย รวยจริงไม่รวยธรรมดาคนหนึ่ง ฮัลโหล ครับ ครับผมเองครับ อะไรนะ นี่บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปงไงคุณเป็นใครครับเนี่ย มันจะฆ่ากันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ อ๋อเหรอครับโอ้ยน่ากลัวมากครับ เลยครับ จะมายิงผม ไม่มีนะผมไม่มีบริการนะครับผมมาคนเดียว สมัยนี้คนมันก็เป็น